สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ Meridian นะคะ ช่องที่พาไปเจาะลึกเรื่องราวรอบโลกแบบถึงแก่นกันค่ะ วันนี้เรามีเรื่องใหญ่มากๆมาคุยกันค่ะ การเดิมพันครั้งใหญ่จริงๆของมาเลเซีย
ใช่ครับ เป็นเดิมพันที่สูงมาก
มาดูไฮไลท์กันก่อนเลยนะคะ มาเลเซียทุ่มหมดหน้าตัก เดิมพันครั้งนี้มูลค่ากว่า 1.2 ล้านล้านบาท
โอ้โห
เพิ่งตัดเงินอุดหนุนดีเซลไป ประหยัดงบไปเยอะ แต่เสียงบ่นเริ่มมาแล้ว
ครับ เริ่มมีผลกระทบละ
เป้าต่อไปล่ะ RON95 น้ำมันที่คนส่วนใหญ่ใช้กัน กล้าตัดไหม อันนี้ระเบิดเวลาชัด
อืม อันนี้เรื่องใหญ่จริง
ๆ แล้วเงินที่ได้ไปไหน ทุ่มใส่แผนอุตสาหกรรมไฮเทค NIMP 2030 เต็มที่ Semiconductor Data Center
ฟังดูดีนะครับ
แต่ว่าเส้นตายมันโหดมาก เลือกตั้งรออยู่ กุมภาพันธ์ 2027 ต้องเห็นผลรูปธรรมก่อนคนจะหมดความอดทน
เวลาน้อยจริง
ปี 2028 เลยเป็นปีชี้ชะตาเลยค่ะ ว่ามาเลจะทะยานขึ้น หรือจะทรุดลงขึ้นอยู่กับเดิมพันครั้งนี้แหละค่ะ
ๆ ครับผม
ใช่ค่ะ เรากำลังจับตากันแบบใกล้ชิดเลยกับการผ่าตัดใหญ่ทางการคลังของมาเลเซียนะคะ คือเขาตัดสินใจยกเลิกการอุ้มราคาน้ำมันที่ทำมานานมากแล้ว
ใช่ครับ นโยบายที่อยู่มานานมาก
เพื่อจะเอาเงินก้อนใหญ่นี่แหละค่ะ ไปลงทุนกับอนาคต ผ่านแผนที่เรียกว่า NIMP 2030
หรือแผนแม่บทอุตสาหกรรมใหม่ 2030
ก็คือแผนยกเครื่องเศรษฐกิจทั้งระบบเลยให้ไปสู่อุตสาหกรรมไฮเทค
ครับ ซึ่งเขาก็เริ่มแล้วด้วยการตัดอุดหนุนดีเซลไปก่อน
ใช่ค่ะ อันนั้นผลกระทบอาจจะยังจำกัดวงหน่อยกระทบขนส่งเป็นหลัก
ใช่ครับ แต่ด่านต่อไปนี่สิครับ ที่น่าจับตา
RON 95
RON 95 ครับ น้ำมันเบนซินพื้นฐานเลยที่คนส่วนใหญ่ใช้กันทั้งประเทศ
ถ้ากล้าตัดตัวนี้นี่
เดิมพันสูงมากครับ แล้วก็เป็นประเด็นที่แบบจุดปุ๊บติดปั๊บเลยทางการเมือง
แต่ถ้ามองอีกมุมล่ะคะ มุมของโอกาส นี่มันคือการปฏิรูปที่จำเป็นมาก ๆ เลยนะ
อืม ครับ
เพื่อให้ประเทศเขาแบบหลุดพ้นจากกับดักรายได้ปานกลางสักที NIMP 2030 นี่เหมือนเป็นพิมพ์เขียวเปลี่ยนประเทศเลยนะ
ครับ ก็ตั้งเป้าไว้สูงมาก
ดึงดูดการลงทุนโดยตรงจากต่างประเทศหรือ FDI เข้ามามหาศาลเลย
ครับ ตัวเลขลงทุนนี่น่าสนใจมาก
ดูอย่าง Infineon สิคะ บริษัทเทคโนโลยียักษ์ใหญ่เยอรมนี ลงทุนเท่าไหร่รู้ไหมคะ กว่า 230,000 ล้านบาท
โอ้เยอะมาก
สร้างโรงงานผลิตซิลิคอนคาร์ไบด์หรือ SiC ที่เขาว่าเป็น New Silicon Valley ที่ใหญ่ที่สุดในโลกเลยนะ ในมาเลเซีย นี่มันคือการสร้างงานคุณภาพสูงชัด
ครับ อันนี้เป็นข่าวใหญ่จริง
แล้วไหนจะธุรกิจ Data Center อีกล่ะคะกำลังบูมสุดๆเลย เงินลงทุนไหลเข้ามารวมๆแล้วกว่า 1.4 ล้านล้านบาท
ๆ ล้านล้าน
AWS Google Microsoft มากันหมด คือมาเลเซียกำลังฉวยโอกาสจากสงครามเทคโนโลยีสหรัฐจีนด้วยนะ กลายเป็นหับที่เป็นกลาง
ใช่ครับ ได้อานิสงส์ตรงนี้ไป
แล้วค่าเงินริงกิตที่อ่อนตัวลงอีกก็ยิ่งดึงดูดนักลงทุนต่างชาติเข้าไปใหญ่เลย การผ่าตัดครั้งนี้มันอาจจะเจ็บแต่มันจำเป็นเพื่อสร้างฐานเศรษฐกิจใหม่ใช่ไหมคะ
คำว่าจำเป็นเนี่ยแหละครับที่ต้องคิดหนักๆเลย มันต้องดูต้นทุนที่ต้องจ่ายด้วยไงครับ
ต้นทุนทางสังคม
ใช่ครับ แค่ตัดดีเซลไปเนี่ย ก็เริ่มเห็นผลกระทบแล้วนะกับกลุ่มที่เรียกว่า ชนชั้นกลางที่ถูกบีบ หรือ squeeze middle นะครับ
อ๋อ ค่ะ
พวกฟรีแลนซ์ที่ขับรถส่งของอะไรพวกเนี้ยเจ็บตัวกันไปแล้วรอบหนึ่ง
อืม
แล้วถ้าไปแตะ RON 95 ล่ะครับ อันนี้กระทบคนเยอะกว่ามากนะ SME หรือสมาคมผู้ประกอบการขนาดกลางขนาดย่อม เขาเตือนดัง ๆ เลยนะ ว่าราคาสินค้าอาจจะพุ่ง 30 ถึง 50%ได้
โห เยอะมาก
ขนาดผลสำรวจก่อนที่จะตัดดีเซลนะ คนไม่เห็นด้วยตั้ง 59%แล้ว
เกินครึ่งเลยนะนั่น
ครับ แล้วไอการลงทุนไฮเทคที่ดูสวยหรูเนี่ย มันก็มีความไม่แน่นอนซ่อนอยู่นะ อย่างเคส Intel ที่เพิ่งประกาศระงับแผนลงทุนโรงงานมูลค่ากว่า 250,000 ล้านบาทในปีนังไป
อ้าวเหรอคะ
ครับ วิศวกรเก่งๆ ตกงานไป 200 คน นี่มันก็สะท้อนความเปราะบางเหมือนกันนะ
อืม จริงด้วยค่ะ
ส่วน Data Center ที่ว่าบูมบูมเนี่ย บูมจริงครับยอมรับเลย แต่กำลังจะเป็นตัวสูบพลังงานตัวยง
ใช้ไฟเยอะเหรอคะ
เยอะมากครับ คาดกันว่าภายในปี 2035 เนี่ย อาจจะต้องใช้ไฟฟ้ามากถึง 40%ของกำลังการผลิตทั้งประเทศในปัจจุบัน
40%เลยเหรอ
ครับ ยังไม่นับเรื่องการใช้น้ำมหาศาลอีกนะ ในขณะที่บางรัฐอย่างยาโฮเนี่ยก็มีปัญหาน้ำตึงเครียดอยู่แล้ว
อ้าว มีปัญหาน้ำด้วย
ครับ แล้วเรื่องจ้างงานก็เหมือนกัน งานถาวรจริง ๆ ที่ได้จาก Data Center น่ะมันน้อยมาก หลัก10คนต่อแห่ง 30-50 คนประมาณนั้น
อ๋อ เทียบกับเม็ดเงินลงทุนแล้วน้อยนะคะ
ใช่ครับ เทียบกับงานก่อสร้างช่วงแรก ๆ ที่เยอะกว่า แต่มันเป็นงานชั่วคราวไง
ค่ะ
แต่ปัญหาที่ผมว่าเป็นเรื่องใหญ่ที่สุด แล้วก็น่ากังวลที่สุดนะ คือสมองไหลครับ Talent Gap
คนเก่งๆหนี
หนีไปสิงคโปร์กันหมดเลยครับ เพราะค่าตอบแทนมันต่างกัน แบบฟ้ากับเหวเลย เด็กจบใหม่ในมาเลได้เดือนละประมาณ 38,000 บาท
ค่ะ
แต่ข้ามไปสิงคโปร์ได้เกือบ 140,000 บาท
โห ต่างกันเยอะมาก
แล้ว NIMP 2030 ที่วาดฝันไว้สวยหรูเนี่ย จะเอาคนเก่งๆ ที่ไหนมาขับเคลื่อนล่ะครับ นี่คือคำถามใหญ่เลยนะ
ประเด็นเรื่องความเสี่ยงนี้ก็น่าคิดจริง ๆ ค่ะ แต่ถ้าไม่กล้าเปลี่ยนตอนนี้แล้วจะรอเมื่อไหร่ล่ะคะ มันก็อาจจะต้องยอมเจ็บสั้น ๆ เพื่ออนาคตที่ดีกว่าหรือเปล่า
อืม ก็เป็นมุมมองหนึ่งครับ
รัฐบาลเองเขาก็พยายามออกมาตรการมาช่วยอยู่นะ อย่าง BUD Madani อันนี้เป็นเงินช่วยเหลือตรงให้กลุ่มเป้าหมายที่เดือดร้อนจากดีเซล
ครับ ได้ยินอยู่
แล้วก็มีแผนจะใช้บัตรประชาชน MyCard ในการซื้อ RON95 ราคาอุดหนุนเฉพาะกลุ่มอีก คือมันก็ถึงเวลาต้องเลิกพึ่งเงินอุดหนุนแบบเหวี่ยงแหแล้วมั้งคะ เพื่อจะเดินหน้าสู่ประเทศรายได้สูง
ครับ การปฏิรูปก็จำเป็นแต่
อินฟิเนียนเขาก็ยังอยู่นี่ ไม่ได้หนีไปไหนนี่คะ
แต่เวลาไงครับ เวลาคือปัจจัยสำคัญที่สุดตอนนี้
หมายถึงเส้นตายเลือกตั้ง
ใช่ครับ กุมภาพันธ์ 2027 มันใกล้เข้ามาทุกทีแล้ว คำถามคือ ประชาชนจะทนเจ็บเพื่อรออนาคตที่ยังแบบไม่แน่นอนเนี่ยได้นานแค่ไหน
แรงกดดันทางการเมืองก็สูงด้วยใช่ไหมคะ
สูงมากครับ ฝ่ายค้านก็กดดันหนัก เริ่มมีการชุมนุมตูรุนอันวา หรือโค่นอันวาให้เห็นแล้วด้วย
เคลื่อนไหวแล้ว
แล้วอย่าลืมบทเรียนในอดีตนะครับ มาเลเซียเคยกลับลำนโยบายแบบ 180 องศามาแล้วนะ ตอนวิกฤตต้มยำกุ้งปี 97 น่ะ
โอ้ ใช่ใช่ค่ะ
ถ้าเกิดสมมุตินะครับ เกิดเปลี่ยนรัฐบาลขึ้นมา แล้วนโยบายทุกอย่างถูกยกเลิกล่ะ
นักลงทุนก็หนีหมดสิคะ
หนีหมดสิครับ แผน NIMP 2030 ที่วาดไว้ก็พังหมดเลย มันเป็นการเดิมพันที่เสี่ยงสุดๆ จริง ๆ นะครับ
สรุปแล้วสถานการณ์ของมาเลเซียตอนนี้เหมือนกำลังเดินอยู่บนเส้นลวดบางๆ จริง ๆ นะคะ
ใช่ครับ เส้นลวดเลย
คือข้างหนึ่งก็เป็นความจำเป็นที่ต้องปฏิรูปการคลัง อีกข้างก็เป็นความเจ็บปวดของประชาชนที่ต้องแบกรับ
ถูกต้องครับ และเป็นเส้นลวดที่ขึงอยู่ระหว่าง ภาพฝันอันหอมหวานของอุตสาหกรรมไฮเทค กับข้อจำกัดจริง ๆ ที่มีอยู่
ทั้งเรื่องโครงสร้างพื้นฐาน พลังงาน น้ำ
และที่สำคัญสุดคือคน บุคลากร
ใช่ค่ะ แล้วทั้งหมดนี้กำลังวิ่งแข่งกับเวลา คือเส้นตายทางการเมืองปี 2027
มันเลยทำให้ภาพอนาคตในปี 2028 ของมาเลเซียเนี่ย มีแค่ 2 ทางเท่านั้นแหละครับ คือไม่สำเร็จอย่างงดงามไปเลย ก็ล้มเหลวอย่างสิ้นเชิง
คำถามสำคัญที่เราอยากจะทิ้งท้ายให้ไปคิดกันต่อก็คือ สมมุติว่าการเมืองมาเลเซียนิ่งพอจริง ๆ นะคะ แล้วรัฐบาลสามารถเดินหน้าแผน NIMP 2020 ต่อไปได้ แต่ปัญหาเชิงโครงสร้างที่รออยู่เนี่ย ทั้งเรื่องพลังงาน เรื่องน้ำ แล้วก็โดยเฉพาะปัญหาใหญ่คือคนหรือบุคลากรที่มีคุณภาพเนี่ย มันจะรองรับเศรษฐกิจไฮเทคตามความฝันนั้นได้จริงหรือเปล่าคะ
นั่นสิครับ
หรือสุดท้ายแล้วกำลังจะสร้างปัญหาใหม่ที่ใหญ่กว่าเดิมขึ้นมาแทนที่กันแน่
เป็นคำถามที่น่าคิดมากครับ ขอบคุณที่ติดตาม Meridian ในวันนี้นะครับ ถ้าชื่นชอบการวิเคราะห์เจาะลึกแบบนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดติดตามช่องของเราไว้ด้วยนะครับ
แล้วพบกันใหม่ในการสำรวจครั้งต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ